2 สมการนี้ครูอยากให้เราค่อยๆดูและทำความเข้าใจในเรื่องของเครื่องหมายนะครับ สมการแรก 4 บวก x นะครับเท่ากับ 13 สมการที่ 2 y ลบ4เท่ากับ 13 นะครับมาดูสมการแรกก่อนนะครับ เราเห็นว่า 4 บวก x เท่ากับ 13 เนี่ย คือ 4 ตัวเนี้ยบางคนแบบแล้วผมจะรู้ได้ไงว่า 4 คือย้ายมามันเป็นยังไงครับ มันไม่มีเครื่องหมายบอกว่ามันเป็นบวกหรือลบนะครับ คือการเขียนแบบนี้เป็นการเขียนที่เราละในฐานที่เข้าใจว่า 4 มันคือค่าบวกอยู่นะครับ เราอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ4บวก x เท่ากับ 13 เนี่ยเราอาจจะเขียนเป็นอุ้ยตัวใหญ่เลย เราอาจจะเขียนเป็นบวก 4 นะครับ บวก x แล้วก็เท่ากับ 13 ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจริงๆ ถ้านักเรียนยังจำเรื่องสมบัติการ สลับที่นะครับ4บวก x นะครับ หรือเราจะเขียนเป็น x บวก 4 เท่ากับ 13 เนี่ย ก็ย่อมได้เช่นเดียวกันนะครับความหมายเดียวกันเนาะ แต่ที่อยากจะมาย้ำก็คือเวลานักเรียนเห็นตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าตัวแปรแบบนี้ครับ 4 เฉยๆอย่างเงี้ยมันคือบวก 4 นะครับ ถ้ามันจะเป็นลบ4เนี่ย แต่เดี๋ยวเราจะพูดในอีกวาระหนึ่งนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับลบ4แล้วก็บวก x นะครับ มันจะมีเครื่องหมาย คือถ้าเกิดว่า 4 ตัวนี้เป็นค่าลบอะมันจะมีเครื่องหมายบอกมาชัดเจนว่ามันคือลบนะครับ อย่างเช่นลบ4บวก x เท่ากับ 13 อย่างเงี้ยครับ มันจะมีเครื่องหมายลบมาชัดเจน แต่ถ้าไม่ได้มีเครื่องหมายอะไร อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นค่าบวก แต่เราละเครื่องหมาย ในฐานที่เข้าใจกันได้ว่า 4 ตัวนี้มันเป็นค่าบวกนะเนาะมันเป็นค่าบวกไม่ใช่ค่าลบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นค่าบวกเวลาเราย้ายข้าง ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยน จากค่าบวกย้ายมาก็ต้องกลายเป็นค่าลบถูกไหมครับ ตัวที่ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิมคุณครูเขียน x ลงมาเหมือนเดิม ไม่ย้ายไปไหน คุณครูเขียน 13 ลงมาเหมือนเดิมไม่ย้ายไปไหน แต่ตัวที่ครูย้ายก็คือตัวบวก 4 หรือเลข 4 นี่แหละนะครับ ซึ่งเราละในฐานที่เข้าใจได้ว่า 4 ตัวนี้มันคือบวก 4 เนาะทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยน บวก 4 ย้ายมาก็จะกลายเป็นลบ 4 นะครับ เพราะฉะนั้น x เห็นไหมเหลือ x อย่างเดียวแล้วนะครับ x อย่างเดียวเท่ากับ 13ลบ4ก็ 13ลบ4ได้เท่าไหร่ครับ 9 ละ 10 11 12 13 ได้ 9 ถูกไหม ฮะก็เราก็จะได้ x นะครับเท่ากับ 9 นั่นเอง คุณครูชอบใช้วิธีการนับเพิ่มไปถึงนะครับ เอ๊ะอะไรที่มันนับเพิ่มไป 4 แล้วได้ 13 อะไรเงี้ย9ละ 10 11 12 13 นะครับ โอเค ได้ x เท่ากับ 9 ถ้าเราอยากรู้ว่า x เท่ากับ 9 เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องจริงไหม เราก็เติม 9 หรือว่าเราลองเอา 9 เนี่ยไปแทนในตำแหน่ง x ดูนะครับ ไปแทนในตำแหน่ง x ดู ก็ปรากฏว่า 4 บวก เราจะได้เป็น 4 บวก 9 เนาะ9 แล้ว 10 11 12 13 ถูกต้องได้ 13 นะครับ จริงด้วย ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ โอเค ก็คือได้ไอเดียว่า 4 บวก x เท่ากับ 13 4 เฉยๆ อย่างเงี้ย เราละในฐานที่เข้าใจก็คือมันคือบวก 4 ย้ายมาก็เลยเป็นลบ 4 นะครับ ตรงนี้เข้าใจ คราวนี้มาดูในอีก สมการหนึ่งนะครับ y ลบ4เท่ากับ 13 จริงๆ y เราเขียนด้านหน้าอย่างเงี้ย มันก็คือบวก y นั่นแหละ ถูกไหม บวก y ลบ4เท่ากับ 13 ข้อนี้ไม่มีปัญหาเท่ากับฝั่งนี้ถูกไหม เราสามารถเขียน y ลงมาเหมือนเดิมก่อนนะครับ เขียนเท่ากับลงมาเหมือนเดิมนะครับ เขียนเท่ากับลงมาเหมือนเดิม เขียนให้ แล้วก็เขียน 13 ลงมาเหมือนเดิม แล้วคราวนี้เราจะย้ายตัวไหนล่ะ เราจะย้ายลบ4ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนลบ4ย้ายมาฝั่งนี้จากลบย้ายมาก็เป็นบวกนะครับ เป็นบวก4นะ เป็นบวก4เดี๋ยวเขียนดีๆ เป็นบวก4นะครับ เพราะฉะนั้น y ก็เลยเท่ากับ 13 และ 14 15 16 17 y ก็เลยเท่ากับ 17 นะครับ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่า 17 เป็นคำตอบที่ถูกต้องจริงๆหรือเปล่า ก็นำ 17 มาแทนในตำแหน่งของ y นะครับ 17 ลบ 4 ก็ได้ 13 ถูกไหม 13 และ 14 15 16 17 โอเค ถูกต้องจริงด้วยนะ 17 เอาออกไป 4 อ่ะ ก็เลยเหลือ 13 นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบ 2 ข้อนี้ไม่เท่ากันเห็นไหมครับ แล้วก็รูปแบบในการวางนะครับ เราเริ่มมีตัวแปรนะครับ เริ่มอยู่ด้านหลังแบบนี้ แต่เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อ ถ้าเขียนแบบนี้ตัวเลขเฉยๆ ไม่มีเครื่องหมายเนี่ย มันคือบวกนะ เราละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ว่าตัวเลขนี้มันคือค่าบวกนั่นเองนะครับ จุดประสงค์ก็คืออยากจะเน้นย้ำเผื่อคนสงสัยนะครับ เราจะได้ทำความเข้าใจตรงนี้ได้นะครับ และก็เผื่อที่จะมีเครื่องหมายลบด้านหน้า เราจะได้รู้ว่า อ๋อ มันคือค่าติดลบนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะ ได้ไอเดียแล้วก็ได้เห็นมุมมอง ได้เพิ่มความเข้าใจนะครับ ใครที่เพิ่งเรียนรู้ก็จะได้เห็นว่า อ๋อ ตัวอย่างลักษณะตัวเลขแม้จะเหมือนกัน พอเครื่องหมายต่างกันเนี่ย ก็เลยได้คำตอบที่ต่างกัน และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การลบเนี่ยสลับที่ไม่ได้นะสมมติว่าคุณครู y ลบ4เท่ากับ 13 ถ้าคุณครูเขียนเป็น 4 ลบ y เดี๋ยวใช้หมึก อันเนี้ยที่คุณครูพูดไปว่าฝั่งเนี้ยครับเดี๋ยวเราพูดไปนิดนึงนะ ฝั่งนี้ที่คุณครูบอกว่า 4 บวก x เนี่ยเท่ากับ 13 ถ้าเราเป็น x บวก 4 ก็ยังคงเท่ากับ 13 อยู่ เพราะการบวกสลับที่ได้ แต่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ถ้าเราเขียนว่า y ลบ4เท่ากับ 13 แต่ถ้าคุณครูเขียน 4 ลบ y เนี่ย แบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้แล้ว คือมันไม่สามารถสลับที่แบบนี้ได้เนาะ สลับที่แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเราเอา y ที่เป็น 17 มาแทนเนี่ย สังเกตนะครับ เอา 17 มาแทนค่าแบบนี้ เนี่ยคำตอบด้านหลังไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากัน เนาะ เพราะฉะนั้นการลบสลับที่ไม่ได้นะ แต่การบวกนะครับสลับที่ได้ จะเป็น 4 บวก x หรือ x บวก 4 ก็ได้คำตอบเท่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นการลบสลับที่ไม่ได้เนาะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้เป็นทิ้งท้ายไว้ว่า โอเค บวกเราสลับที่ได้ แต่ลบสลับที่ไม่ได้เฉยๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ